Bitcoin Lightning ขยายสู่ฟิลิปปินส์ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันวันนี้ทุกวันฮะ 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ รายงานจาก Adelaide South Australia ครับผม ต้อนรับทุกคนครับที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ผ่านทาง Cryptotalk ครับ รวมถึงน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้ด้วยนะครับ วันนี้เรามีข่าวคราวเกี่ยวกับ ต้องบอกเป็นเพื่อนบ้านเนาะ อาจจะไม่ได้ใกล้แต่ก็อยู่ในละแวก เอเชียแล้วนี่เองนะครับ กับประเทศฟิลิปปินส์ฮะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Cryptocurrency ฮะ Bitcoin Lightning ฮะของ Strike นะครับบริษัทชำระเงินระดับโลกครับกำลังขยายเข้าสู่ฟิลิปปินส์ครับในเร็วๆนี้ฮะ ก็ขยับขยายกันต่อไปนะฮะ Jack Mallers ครับ CEO ของ Zap Solution ฮะซึ่งเป็นระบบการชำระเงินด้วย Bitcoin ที่ใช้ Lightning Network ครับกล่าวว่า แพลตฟอร์มของบริษัท Strike เนี่ยสามารถช่วยให้โอนเงินดอลลาร์โดยตรงไปยังธนาคาร และก็บัญชีมือถือในฟิลิปปินส์ได้อย่างรวดเร็วครับ 6 ธันวาคมที่ปีที่ผ่านมานะฮะ 2022 ฮะ Strike ได้ประกาศฟีเจอร์ Send Globally นะฮะ ซึ่งช่วยให้สามารถชำระเงินไปยังแอฟริกาได้ทันทีครับ ด้วยต้นทุนที่ต่ำมากๆครับ ทั้งนี้ฮะ Strike Send Globally ฮะ จะมีให้บริการสำหรับผู้ใช้งาน Strike ทุกคนในสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งก็ครอบคลุมถึงไนจีเรีย เคนยา แล้วก็กานาด้วยนะ ค่าธรรมเนียมสูง การชำระหนี้ช้า และการขาดนวัตกรรมในการชำระเงินข้ามพรมแดน ส่งผลเสียต่อประเทศกำลังพัฒนา ด้วยค่าธรรมเนียมที่สูงเกินไปในการโอนเงินเข้าและออกจากแอฟริกา และผู้ให้บริการรายเดิมหยุดให้บริการ สิ่งนี้ทำให้บริษัทรับชำระเงินจึงประสบปัญหาในการดำเนินงานในแอฟริกา และผู้คนไม่สามารถส่งเงินกลับบ้าน ให้สมาชิกในครอบครัวได้ Strike จึงมอบโอกาสให้ผู้คนสามารถโอนเงินดอลลาร์ข้ามพรมแดนได้อย่างง่ายดายและทันที และนี่ก็เป็นตามข่าวประชาสัมพันธ์ของ Strike นะครับ เพื่อให้สามารถชำระเงินได้ทันทีไปยังแอฟริกาครับ โดย Strike ได้ร่วมมือกับ Bitnob ครับ แพลตฟอร์มการชำระเงินของแอฟริกาครับ เพื่อสร้าง Send Globally ครับ ช่วยให้ ผู้ใช้สามารถส่งเงินไปยังไนจีเรีย กานา และก็เคนยาได้ทันทีครับ โดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมนะครับ โดยการชำระเงินแล้วก็จะถูกแปลงเป็นสกุลเงินท้องถิ่น แล้วก็ฝากเข้าธนาคารของผู้รับเงินมือถือหรือบัญชี Bitnob ได้โดยตรงนะครับ โอ้เจ๋งมากเลยนะฮะ ตอนนี้เขาก็ให้บริการทั่วถึงมากๆนะไปที่แอฟริกานะครับ Mallers ครับอธิบายเพิ่มเติมนะว่าทำไมสิ่งนี้เนี่ยได้พัฒนาตลาดฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นหนึ่งในตลาดการส่งเงินที่ใหญ่ที่สุดทั่วโลกครับ โดยได้บอกกล่าวว่าการส่งเงินทั้งหมดคิดเป็น 9% ของ GDP หรือมากกว่า 3.5 หมื่นล้านดอลลาร์ต่อปีครับ โดย 1.27 หมื่นล้านดอลลาร์นั้นมาจากสหรัฐอเมริกาเพียงแห่งเดียวเท่านั้น จากข้อมูลที่ได้รับการเปิดเผยผู้อยู่อาศัยกว่า 50% ครับยังไม่มีบัญชีธนาคารนะแม้ว่าเกือบ 2 ใน 3 จะมีโทรศัพท์มือถือสิ่งนี้เน้นย้ำถึงความต้องการและก็โอกาสที่ยังไม่ได้รับการตอบสนองสำหรับการเข้าถึงทางการเงินครับ ทั้งนี้มอลเลอร์เชื่อว่า Bitcoin มีศักยภาพในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ครับเนื่องจากทำหน้าที่เป็นช่องทางการชำระเงินที่เหนือกว่าสำหรับทั่วโลกนะครับโดยนำเสนอเครือข่ายการชำระบัญชีที่เปิดกว้างทั่วโลกทันทีและก็ราคาถูกครับอีกทั้งเขายังให้เหตุผลว่าการชำระเงินแบบดั้งเดิมนั้นเนี่ยช้านะแล้วก็ล้าหลังครับเมื่อเทียบกับการให้บริการในระดับโลกนะครับ ในระหว่างการประชุม Bitcoin 2021 ครับณเมืองไมอามี่ฮะเอลซัลวาดอร์ก็กำลังวางแผนที่จะทำให้ Bitcoin เป็นรูปแบบหนึ่งของการซื้อนะโดยชอบด้วยกฎหมายฮะอย่างไรก็ตามในขณะนั้นเนี่ยมอลเลอร์ผู้ที่ชอบ Bitcoin ได้นำเสนอข้อความวิดีโอที่บันทึกไว้จากประธานาธิบดีของเอลซัลวาดอร์นะฮะก็นายยิบบูเกเล่นะครับแล้วก็อ่านข้อความสั้นๆจากร่างกฎหมายที่เสนอทั้งนี้เนี่ยมอลเลอร์กล่าวต่อไปว่า บริษัทของเขานะจะเปิดศูนย์นวัตกรรมในเอลซัลวาดอร์ครับด้วยความช่วยเหลือของ Blockstream ในเร็วๆนี้ด้วยนะครับก็โอ้ขยับขยายกันต่อไปอย่างรวดเร็วนะฮะในเรื่องของ Bitcoin Lightning นะเพราะว่า Bitcoin เนี่ยมันโอเคแต่ว่าการชำระเงินที่ล่าช้าไม่ดีแน่นอนฉะนั้น Bitcoin Lightning จึงเข้ามาแก้ปัญหาในเรื่องนี้นะครับส่วนในแอฟริกานะต้องบอกว่าตื่นตัวกันมากๆเลยแล้วก็ พอเทคโนโลยีเข้ามาปุ๊บความเจริญมันก็เข้าไปโดยเฉพาะเรื่องการโอนเงินต่างๆที่สะดวกมากขึ้นนะครับคราวนี้เนี่ย เขามาบุกฟิลิปปินส์แล้วนะคราวนี้เหลือ ในประเทศไทยรอบๆบ้านเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับก็หวังว่าจะมีบริการดีๆแบบนี้นะมาเพิ่มความสะดวกให้กับคนไทยนะแล้วก็รอบๆบ้านเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคราวนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะฮะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับดูไปด้วยกันนะรับทราบข่าวสารไปด้วยกันแล้วก็สามารถ support ช่องนี้เป็นทางการได้โดยกดปุ่มจอยฮะเป็น member เปย์รายเดือนจะเป็นแบบแฟน big fan หรือว่า super exclusive fan ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าหาปุ่มจอยไม่เจอไม่เป็นไร คุณสามารถโอนมาเป็น USDT หรือว่า BUSD ก็ได้แค่เลื่อนไปใต้คลิปนี้ฮะ Copy Wallet Address แล้วก็โอนได้เลยนะครับ ติดตามทุกคลิปคอนเทนต์จากช่อง CKB Studio ได้นะฮะโดยการกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับผมกดแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับ เคยกดแล้วอย่ากดซ้ำใครไม่เคยกดกดได้เลยนะฮะรับรองว่าไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีอย่างแน่นอนครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ